สวัสดีครับ ก่อนที่จะมาฟัง Skibidi Toilet การพากย์ไทยของผม ผมขอกำลังใจคนละ1ไลค์และ1ติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ Let's go.
ไอ้เหี้ยอย่าขึ้น
Skibidi skibidi
อย่าให้มันขึ้นมาได้นะเพื่อน
มานะเว้ยเหี้ย
skibidi skibidi skibidi
มองอะไรอยู่ล่ะมาช่วยกู
แน่
skibidi skibidi
ก็จัดบาร์บีคิวแน่นอนฮ่าฮ่าฮ่าคืนนี้อร่อยแน่ฮ่าฮ่าฮะอะไรวะ skibidi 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 skibidi
เฮ้ยข้ามาแล้ว ไททันสปิเกอร์แมนสุดหล่อคนเดิมอีกครั้ง
skibidi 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 skibidi
สบายสบาย โอ้โหมาดิครับ
แกเป็นบาร์บีคิวแน่ฮ่าฮ่าฮ่าเหี้ยไว้ฉันเอา
ง่ายๆมาเล ยโอ้โห
ไป พวกเราทหาร
สุดยอด
มารวมตรงนี้
มาดิครับมาดิ
แกไม่รอดเนี่ยไททันแมน
โอ้โหแค่นี้เหรอ สบายมาก
ฮะไอ้เหี้ยมันรอดได้ไงวะ
โชว์ท่าสเต็ปหมุนไปทีนึงเลยครับ โอ้โห นึกว่าจะแน่
เฮ้ยเก็บหมดเลยเหรอวะโอ้โหสุดยอดมากเลย นี่แหละที่ข้าต้องการ ไปด้วยว้าว
เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมากเลยไททันสปีกเกอร์แมน
สุดยอดมากเลยโอ้โหเยี่ยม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 อ้าวเฮ้ยมันโดนกูแล้วเว้ยเฮ้ย